สวัสดีครับที่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Dead by Daylight นั่นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้เป็นเวอร์ชัน test ในรอบที่สองเนาะสำหรับตัวนี้แตกต่างจากตัวแรกยังไงนะครับในเวอร์ชันนี้ท่านผู้ชมก็คือตัวเซิร์ฟเวอร์จะเสถียรยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเกมนะครับมีกราฟิกที่ดูดียิ่งขึ้นนะครับถ้ามือถือใครที่สามารถ run ในส่วนของตัวกราฟิกสูงสุดได้นั่นเองท่านผู้ชมครับโอเคเดี๋ยวลองมา test กันเนาะใครสนใจจะทดลองเกมนี้สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวลองไปเล่นเป็นตัวฆาตกรนะสำหรับเกมตัวนี้นะครับหลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ โอเค ติดตั้งกับดัก เดี๋ยวติดตั้งกับดักไว้แถวๆนี้แล้วกันนะครับเอาไว้ตรง ใกล้ๆเครื่องปั่นไฟนี่แหละเขาต้องเดินมาเชื่อผมสิ อ่ะ นี่เลย มันต้องมีคนโดน เอาเฮ้ยนู่นไงมีคนปั่นไฟอยู่ตรงนู้นนะครับ ซ่อมเครื่องปั่นไฟนะครับมีเสียงเกิดขึ้นนะเดี๋ยวเราจะไปหวดเขากันนะผู้ชม นี่ไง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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหพวกนาย โอ้โหอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยขอสักหนึ่งซวก หนึ่งซวกหนึ่งซวก หนึ่งซวกแล้วไปทางไหน ไปทางนี้เหรอ ยังไงนายอ้าว นู่นไงนู่นไงเห็นหลังไวๆนะเห็นหลังไวๆ ต้องโดนต้องโดน ต้องโดนแบบนี้ต้องโดน นี่ไงโอ้โห จุกเก่งเหลือเกิน จุกเข้าไปอีกแล้วนะครับเขาจุกเราไปอีกแล้วเขาไม่น่าจะรอดแล้วนะครับ <laughs> โอ้โหคาหนังคาเขาคาตาเลยลูกพี่ โหดจังเลย หนีเก่งครับหนีเก่ง หนีเก่งหนีเก่ง นะ เล่นกวนด้วยนะเล่นกวนด้วย ไปดักข้างหน้าเลยดีกว่า เจอกันลูกพี่ เอาหาย หายเฉยอะไรเนี่ย เฮ้ยเหลือสามเครื่องแล้วท่านผู้ชม เกินไปว่ะ ปกติ อะไรจะขนาดนั้น เจออีกแล้วท่านผู้ชมเจออีกแล้วขออีกหนึ่งสว่างครับเอาให้เลือดไหลเอาให้เลือดไหลเป็น ตัวตัวไปนะครับเราเอาตัวข้างหน้าดีกว่านะ เขาจุกกงจุกเก่งกันเหลือเกินใช่ไหม ไปไหนกัน ไปไหนกันเอาให้เลือดไหลทุกตัวเลยนะทีนี้เราจะได้ล่าง่ายๆท่านผู้ชม <laughs> หวังว่ามันจะเป็นแบบนั้นนะครับ อืม นู่นไงนู่นไงนู่นไงอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น มานี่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  นั่นไงนั่นไง นู่นไงวิ่งแบบหลังไวๆครับหลังไวๆไวจริงๆ แม่สาวคนนี้เขาไวจริงๆ <laughs> ไวเกินนะครับ หลังไวขนาดนี้ไม่น่าจะรอดนะครับขอหนึ่งซวก โจ๊กเก่งเหลือเกิน ทืบแป๊บทืบแป๊บทืบแป๊บ อ้าวหายอีกแล้วนะครับ โดนเขาโจ๊กหลายชุดแล้วเนี่ย โอ้โหแอบไปปั่นไฟตรงนู้นกันอีกแล้วเหรอพวกนายนี่แบบโหดร้ายกันจริงๆเลยท่านผู้ชม โหดร้ายกันจริงๆนั่นไงอยู่ตรงนั้นกันโดนกับดักแล้วหนึ่งนะครับเดี๋ยวกับดักเราค่อยไปขอตัวนี้ก่อน นี่ไง แน่ โดนครับผม หยิบสิหยิบสิเอาหยิบสิ เออหยิบหน่อยหยิบหน่อย เอาใกล้ๆนี่แหละนะครับ เอาใกล้ๆนี่แหละ ที่จริงเราสามารถเฝ้าได้นะเออ เอาแขวนไว้หนึ่งนะครับ แขวนไปหนึ่ง เดี๋ยวเพื่อนๆเขาก็ต้องมาช่วยเชื่อสิ เออ นี่ไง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  วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งแล้วผู้หญิงคนนี้ นั่นไงโดนจนได้ครับ <laughs> รอมานานแล้วนี่ครับ ผิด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  จูเก่งเหลือเกิน ทืบไปก่อน ทืบไปก่อน มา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  นี่ไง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  เขาจะเอายังไง อื้อหือ หมานี่ เรียบร้อย ไปครับผม <laughs> จับได้พอดีเลยนะจ๊ะ โอเค อย่าดิ้นดิ ดิ้นทำไมนี่เนาะ เย็นๆไว้โอ้ยมีคนมีคนหลุดแล้วนะ โอ้โหแย่จังเลยดิ้นจนหลุดหลุดเลยใช่ไหมเนี่ย ดิ้นจนหลุดเลย เกินไปเกินไป เกินไปแล้ว เราไปดักที่ทางออกนะผู้ชม <laughs> ไม่มีอะไรที่ จะหยุดเราได้แล้วนะครับน่าจะออกไปหนึ่งครับผมออกไปหนึ่งละ ออกไปหนึ่งแล้วหรือเปล่า นี่ไงนี่ไงกำลังวิ่งอยู่ เขากำลังวิ่งอยู่ เราต้องตามครับตามครับตาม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  อือหือเรียบร้อยเรียบร้อย ค้นหาทางออกกันสิพ่อนาย <laughs> เออณตอนนี้นะครับยังไม่มีใครหนีจากผมได้นะผมยืนเฝ้าประตูออกอยู่ <laughs> เขาก็ไม่มากันนะน่าจะ จบเกมแล้วนะผู้ชมครับผมนี่หมดเวลานะครับไม่มีใครหนีออกไปได้นะ แต่ผมก็วนๆอยู่แถวนี้นั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวบรรยากาศ gameplay นะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของตัว ชุด skin ต่างๆนิดนึงแล้วกันนะครับในตัวเกมเนาะ ต่อมานะครับเรากลับมาที่หน้าล็อบบี้ของตัวเกมไปที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวละครนะครับเมนูต่างๆนะครับมีโหมดการเล่นอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเรามาดูด้านขวามือตรงนี้ก่อนนะครับตัวเกมมีโหมดอะไรบ้างนะครับก็จะมีการแข่งขันจัดอันดับนะครับตัวนี้ก็คือในส่วนของตัว rank mode นั่นเองนะครับ อันที่สองนะครับก็คือในส่วนของการแข่งแบบด่วนก็คือเมื่อเรากดปุ่มเริ่มนะครับตัวเกมจะจับคู่ห้องให้อัตโนมัตินะครับก็คือในส่วนของ Quick Match หรือ Quick Play นั่นเองนะครับและอันสุดท้ายเราอยากจะสร้างห้องเล่นกับเพื่อนนะครับเกมกำหนดเองนะครับกดสร้างล็อบบี้ตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกในส่วนของตัวด่านนะครับหรือจะทำการสุ่มก็สามารถทำได้นะครับก็คือให้ระบบสุ่มให้เนาะเออแบบนี้นะครับส่วนวิธีการเชิญเพื่อนนะครับด้านขวามือด้านล่างตรงนี้เลยท่านผู้ชมแล้วก็ add ในส่วนของ ไอ ดี เพื่อนให้เรียบร้อยเนาะแล้วเราก็กดเชิญเพื่อนนะครับเราสามารถสับเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นเราเป็นผู้รอดชีวิตนะครับหรือแม้กระทั่ง ฆาตกรตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เลยนะว่าเราจะเล่นอะไรนะครับทีนี้เราไปดูในส่วนของตัวละครกันบ้างนะครับตัวละครอยู่ด้านซ้ายบนตรงนี้นะครับ นี่ก็จะมีในส่วนของตัวละครที่เป็นในส่วนของตัวฆาตกรนะครับ นี่ก็มีหลากหลายตัวเหมือนกันเนาะ อืมแต่ส่วนตัวผมชอบตัวนี้นะอืม นี่ครับ นี่ อ่ะผมชอบตัวนี้นะครับแล้วก็ผู้รอดชีวิตก็มีเหมือนกันนะครับใครชอบตัวละครไหน มีความสามารถอะไรก็ลองดูได้นะครับสำหรับตัวนี้เนาะเออแล้วก็จะมี skin ด้วยนะครับ skin อยู่ที่อันที่สองนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ skin ตัวละครนะครับถ้าเราเลือกในส่วนของผู้รอดชีวิตก็จะเป็น skin ผู้รอดชีวิตนะครับเลือก skin ฆาตกรก็จะเป็น skin ฆาตกรแบบนี้ท่านผู้ชม นี่อย่างเท่เลยนะ เท่นะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัว perk นะครับแล้วก็อุปกรณ์สวมใส่นั่นเองนะครับอันสุดท้ายเมนูที่สี่ก็จะเป็นในส่วนของตัว ร้านค้าเลือดนั่นเองท่านผู้ชมนี่ก็หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับที่เหลือก็จะเป็นพวกกิจกรรมอีเวนต์พิธีกรรมต่างๆรายวันนะครับประมาณนี้นะครับข้อมูลหลักๆของตัวเกมเนาะ เดี๋ยวทีนี้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาในเกมแล้วตัวเกมไม่เป็นภาษาไทยนะครับกดที่รูปฟันเฟืองด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็มาที่เมนูที่สามนะครับ ตอนแรกมันจะเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้นะนะเรากลับมาที่ฟันเฟืองนะครับ มาเมนูที่ สาม แล้วก็เลือกภาษาไทยแบบนี้ได้เลยนะครับ ส่วนการตั้งค่ากราฟิกเหมือนกันนะครับ กดฟันเฟืองขึ้นมานะครับ แล้วก็มาที่เมนูที่ สี่ นะครับ ก็จะมีในส่วนของการลบรอยหยักนะครับ หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับแล้วก็ปรับในส่วนของการตั้งค่าภาพแบบ Ultra นะครับ ก็หลักๆคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้เลยท่านผู้ชมครับ เอาเป็นว่าใครที่สนใจเกมนี้นะครับ หรืออยากทดลองเกมนี้สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ